600 เมตร เลี้ยวซ้าย
โอ้ยนี่เป็นพื้นที่ทุกคนถึงแล้ว เราไม่ได้ลงน้ำใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
ผมจะลงน้ำผมจะเล่นโบ๊ทแล้วคราวเนี้ย ผมก็เลยถอดออก
ครับ
แล้วฝากแฟนแล้วคราวนี้มันหลายอย่าง
อ่าฮะ
แล้วเขาไม่เห็นแหวน
อืม
มันก็เลยน่าจะร่วง
ครับนี่นะทุกคนดูพื้นที่ครับ นี่นะ เรานั่ง
ผมนั่งตรงนี้
อ่าฮะ นั่งที่นี่แล้วที่เอาของมาตอนที่เราถอดจากตรงไหน
น่าจะ จากจุดนี้อ่ะ แล้วคราวนี้พอผมวางปุ๊บใช่ไหม
ครับ
แฟนผมก็เดินขึ้นมานี่
อ่าฮะ
ผมก็เลย
เดินขึ้นมานี่
จากประมาณนี้แหละ
ไอเสาเขียวเขียวได้ไหมลงไปอีกไหม
น่าจะประมาณนี้แหละพี่ น่าจะไม่ไกลเพราะว่าผมนั่งอยู่นี่ใช่ไหมผมเห็นโบ๊ทมาผมก็เดินลงไปแล้วคราวนี้
อ่า ครับ
ผมก็โบกมือเขาก็เข้ามาจอดเลย
อืม
น่าจะไม่ไปไกลหรอกผมนั่งอยู่นี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
พอปุ๊บคราวนี้ผมก็ถอดสร้อยแหวนสร้อยนาฬิกาคราวนี้มันแหวน
อ่า
ผมก็ไม่น่าร่วงหรอกผมก็ไม่ถอดคราวนี้คนขับรถบอกถอดให้พี่ ของมันแพง
ครับ อ่าฮะ
ผมก็เลยมันแพง ร่วงผมก็เดี๋ยวมันร่วงเดี๋ยวก็หาว่าเมาแล้วไม่รู้จะถอดฝากผมก็เลยถอดฝากเขาพอไปตอนเช้าตอนเย็นก็ไม่ได้ถามกันตอนเช้ามาพอจะกลับ
อ๋อ
เขาให้ผมเอ้าแล้วแหวนไปไหนแหวนไม่มี เอ้าแหวนไม่มี
อ่า
แล้วผมก็เลยอ้าวแล้วมัน10 โมงแล้วไงก็จะกลับแล้วก็เลยกลับขับรถไปคิดไป
ครับ อืม
เอาไงวะ
ทำไงดีวะอ่า
เสียดายก็เสียดายหาข้อมูลที่นั่น
ครับ
ไปโทรไปเมื่อวานตอนบ่าย
อ่าฮะ คือเราขึ้นจังหวะตอนนั้นอ่ะ
ได้ลงน้ำเลยนะ
คือจังหวะตอนที่ถอดขึ้นจากตอนนั้นอ่ะจังหวะที่ถอดคือจะเป็นประมาณโซน
นี่แหละมันก็จะประมาณผมว่าวันนั้นน้ำไม่ลงขนาดนี้เนี่ยประมาณนี้
อืม น้ำขึ้นอยู่ประมาณนี้เหรอ
ใช่
อืม
ผมก็ไม่แน่ใจว่ามัน
จะไปอยู่ตรงไหน
จะอยู่ตรงไหนหรือว่า
อืม
เนี่ยพอร่วงมันค่ำแล้ววันนั้นผมเล่นประมาณสัก 4-5 โมง
นะครับอ๋อเล่นประมาณ4-5 โมงเย็นแล้วมันก็จะโพเพกว่านี้นะนิดนึง
ใช่ ใช่เมื่อวานใช่ไอ้เมื่อวันก่อน
เมื่อวันที่หาย
เนี่ยนะพอ 4-5 โมงผมก็ ไม่มีใครมาเล่นละ
วันเสาร์แล้ว
อ๋อ
ใช่ก็วันเสาร์นั่นแหละแล้วคราวนี้
เราเดินจากไหนไปไหนอ่ะ
นี่มันแค่นี้เองเนี่ย
ช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้ธงเขียวไปถึงก็ถึงศาลาแล้ว
จากนี่มานี่
คือเราไม่ได้ตัดไปนู่นใช่ไหม
ไม่เรา
ไม่
ไปแล้วก็วิ่งเข้าศาลา
อ๋อก็คือเอี้ยวไปตามทาง
รับของเขาตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วทีนี้ไอ้แหวนมันชิ้นเล็ก ที่ไม่รู้ว่าเขาให้มาด้วยแล้วทีนี้ไม่ได้สังเกต
ครับ อืมอืมอืม
มันอาจจะร่วงช่วงนั้นแล้วพี่ก็รับเสร็จพี่ก็เดินไปนั่งหลังศาลานั่น
อ่าอ่า อ๋อคือตอนที่พี่ยืนอยู่ที่ตอนที่รับของน่าจะอยู่ประมาณ
ตรงเห็น ใช่
อ๋อคือไม่ลงไปลึกกว่านั้นเท่านั้นโอเค
ช่วงนี้ค่ะ ไม่ประมาณนี้แหละ
ช่วงนี้โอเค
ตรงนี้
เพราะว่าเขา
แล้วก็
ไม่ได้เล่นน้ำ
อ่าฮะ
เดินขึ้นต้น
เขาก็เก็บ
ป่าดงผักบุ้งไปนั่ศาลานี่หน่อยเพื่อน
ครับ อ๋อ มา
ก็เลยไม่แน่
ก็ บริเวณก็แค่นี้ค่ะ
ปึ๊บมานี่
พี่ก็ไม่
แล้วเราก็ตัดขึ้นไปโน่นแต่เราไม่แน่ใจว่าจะตัดไป ตรงไหนใช่ไหมอ๋อขึ้นไปช่องนี้ประมาณนี้
ไม่เกินศาลาเนี่ยค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวผมไปอุปกรณ์ก่อนนี่ครับทุกคนพื้นที่เดี๋ยว
คนเยอะจังแหละ
มารอดู แต่คิดว่าน่าถ้าเกิดตกมันก็จะจม เพราะว่าทรายมันทรายนิ่ม ถ้ามัน
หวังให้มันจม
ใช่หวังให้มันจม เดี๋ยวไปเก็บเอาอุปกรณ์เป็น อันนี้ก็จะทำการค้นหาครับ นี่เราอยู่ที่ แหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยองไปรอดูกัน อันนี้ถึงที่แล้วทุกคนก็ เดี๋ยวจะมาทำการค้นหา แหวนนะครับหาย พื้นที่ก็แอเรียประมาณเท่านี้ นะ
มันดังไหมพี่
ถ้ามันอยู่มันจะดังครับ
มันดังมันจะเอ๊ะเลยเหรอ
มันจะ ไม่
นี่ไง
มันจะมีเสียงของมันเอง
ดัง
เดี๋ยวเราผมหน่อย ครับโอเค
อ๋อ
ต้องหาเป็นหน้าไป
เครื่องเท่าไหร่พี่
47,000
ผมว่าจะซื้อเลยนะ ผมว่า
<laughs>
ถ้าซื้อมาแล้วก็อยากทำนานแล้ว
อ๋อ
แต่ก็ซื้อมาเราไม่มีเวลา
ถ้าไม่มีเวลาก็เท่านั้นครับ
แต่อย่างอาชีพอย่างพี่นี่ผมว่ามันก็สนุกดีนะ มันได้เที่ยวด้วย
ก็ เที่ยวด้วยครับแต่ว่าบางทีมันก็นะ
เอ๊ะ
จะใช่หรือเปล่าทุกคน
นั่นไง
เจอแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เจอแล้วครับ
เจอแล้วพี่ <laughs> ใช่ไหมสุนทร
ใช่
ใช่
นี่แหละพอเราชี้ตำแหน่งได้เราก็
ใช่
ชัวร์ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
เก่งเก่งเก่ง
หนึ่งในล้านเลยเนาะพี่
นี่ ผมไปทาสีห้องมา
ไม่หนูบอกแฟนว่าไม่ต้องมาแล้วไม่มีหวังไง
อ๋อ ครับ
ไม่ถึง5 นาที
โอ้ยเนาะก็ยังว่าเสียง
พี่
พอดังเนี่ยมันจะตีดตีดได้เหรอ
บาทนึงแล้วนะเนี่ยมันหนักมัน
อยู่ ที่การวิเคราะห์ ครับผม EP นี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ เจอกัน EP หน้าผมจะไปไหนก็รอติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์ให้คนที่ทำของหายได้รู้จักผมด้วยไปแล้วครับเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย